วิวสวยบรรยากาศดี โบอเล็ก เสิร์ฟรูปคู่รัวๆ ชวนแฟนคลับฟิน เช็คอินสกอตแลนด์ บอกเลยแต่ช็อตหวานเจี๊ยบสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นทริปที่เอาเหล่าแฟนๆ ฟินเต็มคาราเบลสุดๆ หลังจากที่ได้เห็นภาพหวานๆและวิวสวยๆ ที่สกอตแลนด์ โดยคู่รักดีกรีหวานเจี๊ยบอย่างพระเอกหนุ่ม อาเล็กธีรเดช เมธาวรายุทธและนางเอกสาวโบเมลดาสุศรีได้เสิร์ฟมาให้ได้ชมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวโดยล่าสุดอาเล็กก็ได้เผยภาพคู่แบบหวานน้ำตาลหก และวิวสวยแบบสุดๆ กลางอินสตาแกรมพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่า พอทรี กินติมล่องเรือ ส่องนก ดูสิงโตทะเล ขณะที่ทางด้านโบเมลดาสุศรีก็ได้หย่อนภาพคู่ที่น่ารักและโรแมนติกท่ามกลางวิวธรรมชาติที่สวยงามและบรรยากาศแจ่มใส เรียกได้ว่าแม้ทริปนี้จะมาเป็นครอบครัว แต่ก็ไม่ได้ทำให้ damage ความหวานของทั้งคู่ดูแผ่วลงเลยสักนิด แถมยังผลัดกันถ่ายไปมาน่ารักแบบสุดๆ แบบนี้ถือว่าสองครอบครัวเจอกันแล้ว ในทริปนี้จะมีข่าวดีเลยหรือเปล่าคะ แอบเชียร์อยู่นะคะ หนุ่มอาเล็กขา รีบไปขอสาวโบเร็ว บรรยากาศเป็นใจขนาดนี้ไม่มีอะไรจะเหมาะสมไปกว่านี้แล้วล่ะค่ะ แถมความสวยหล่อก็ไม่ต้องพูดถึง คู่นี้เขาดีกรีพระเอกนางเอกอยู่แล้วค่ะ ยังไงก็หน้าตาดีอยู่แล้ว ลูกออกมาจะต้องหน้าตาดีมากๆอีกด้วยนั่นเองค่ะ รีบๆเลยนะคะ หนุ่มอาเล็กกับสาวโบเมลดา ขอขอบคุณ อินสตาแกรม โบเมลดา และอาเล็กธีรเดช ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ